เราก็เอ่อเรียกได้ว่าเราก็สบายใจมั้งครับผมก็ช่วงนี้เราก็ได้เคลียร์งานแล้วก็ทำงานบ้านอย่างเงี้ยอย่างอย่างที่ได้เจอกันนะครับผมแล้วก็ดูแลตัวเอง ก็แอบเข้าคอร์สนิดๆอะไรอย่างเงี้ยก็แบบไม่ไม่ได้เข้าคอร์สแบบนั้นแต่ดูแลตัวเองดูแลตัวเอง
ทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างอันนี้
ก็ทำเอ่อก็ก็ไปส่งคุณว่าที่ภรรยา
ไม่ใช่คำนี้เขินนะ
ก็ไปส่งก็แบบ เขาไปดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเออระหว่างรอเราก็อ่ะอ่ะด้วยด้วยด้วยนิดนึงอะไรนี้ครับผมอย่างนี้อย่างนี้
เออ คือเจ้าบ่าวก็มีคอร์สของเราด้วย
ก็มีคอร์สของเราแล้วก็ส่วนใหญ่แต่ส่วนมากก็จะเข้าฟิตเนสมากกว่าเออก็ก็
อ๋อ ตอนนี้มันยังมีโครงหรืออะไรอยู่ไหมคะพี่หมากกับงานที่มันยังเตรียมมันยังไม่ลุล่วงหรือว่ายังไงหรือว่าทุกอย่างมัน flow หมดแล้ว
ตอนนี้เหรอทุกอย่างตอนนี้มันก็ถือว่ามัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับแล้วก็แล้วก็ก็จะมีแขกที่ที่มา add เข้ามาเพิ่ม <laughs> เพิ่มที่งานที่งานต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็ยังยังยัง add เข้ามาเรื่อยๆอยู่ <laughs> ครับผม
อื ม อ่า
แสดงว่าของในงาน
ก็ดี
แอดแอด
ส่วนต่างประเทศก็คือไม่มีความกังวลแล้ว
ไม่ค่อยแล้วเพราะว่าได้คุยกับ wedding planner ไปหมดแล้วแต่ผมเองไม่ได้คุยนะน้องคุย
อ่าเราจ่ายอย่างเดียว
เออให้เต็มที่เลย
เราจ่ายอย่างเดียว
เราจ่ายอย่างเดียว
จะเป็นใจ
ก็เราก็สะกิดสะกิดเท้านิดนึง
เห็นล่าสุดน้องบอกว่าน้องเครียดแล้วก็เหนื่อยมากจนแทบจะเป็น panic
ใช่ก็ก็ผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นเกือบทุกคนนะเนาะแบบเอ่อการเตรียมงานมันไม่ใช่ง่ายๆเลยรายละเอียดมันเยอะมากทั้งทั้งเรื่องชุดทั้งต้องดูแลตัวเองทั้งเพื่อนคนไหนที่เราลืมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทั้งผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมันก็หลายอย่างมันก็
เราเห็นสภาพตอนที่เขาคุยงานเป็นยังไงบ้าง
โอ้ไม่คุยกับผมเลย <laughs> ทิ้งเลยผมนั่งอยู่ข้างๆคือไม่คุยนี่นั่งกดเพราะว่า time time zone ของเรามันต่างกันด้วยเราไปคุยกับตรงนู้นนะครับผมก็ปล่อยเวลาเขาเต็มที่ก็ค่อนข้างเครียดอยู่
อืม
เหมือนน้องบอกว่างานที่ไทยจะไม่ทำแล้วแบบไม่ไหวแล้วจะโยนให้พี่หมาก
ได้เลยงานที่ไทยโอเคเลยผมได้เลยผมใช่เต็มที่ได้ได้ผมดูให้ผมดูให้ได้
อ่า
อ่า
แล้วเราเราให้กำลังใจเขายังไงอะคะเวลาเห็นเขาแบบคุยงานเตรียมงานเหนื่อยๆอะไรเงี้ย
ก็ให้กำลังใจยังไงเหรอ
อัดฉีดยังไงอัดฉีดยังไง
อาชีพยังไง <laughs> ก็ก็ดูแลดีมากๆครับผมก็พาไปกินอะไรอร่อยๆตลอดนะเออแล้วก็ทำเอ่ออยากทำอะไรก็ทำทำหมดเลยให้ปล่อยให้ทำหมดเลย
เออ เออ
อย่างอย่างงานที่ที่อิตาลีบอกว่าทุ่มไม่อั้นแล้วที่ไทยมันจะทุ่มเบอร์ไหน
เอาที่ก็ที่ไทยว่าจะยกเลิกแล้วเนี่ย
<laughs> ทำไมหมดเหรอ
<laughs> หมดหมด
เออ
ล้อเล่นล้อเล่นเราก็ไม่ใช่ทุ่มไม่อั้นเราก็ยังมีขอบเขตอยู่ก็คือมันยังมันยังไม่ได้ เวอร์วังถึงขนาดที่ขนาดนั้น
แต่คิดบอกว่าบานจนไม่รู้จะบานยังไงแล้วอ่ะ
ก็ เอ้ย <laughs> ก็มันก็มีบ้างนะสิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็ตามมา
อ่า
จริงๆเรามีเบรกเขามาหรือว่าตรงไหนหรือว่ามีการแบบ
ก็คิดบอกว่าพี่หมากไม่เบรกเลย
มีมี มีแต่น้อยมาก
เออ
เออแต่คือคือไม่เบรกดีกว่าเออก็
เพราะอะไรเพราะอะไร
ก็ปล่อยเขาไปเลยก็จะได้จะได้สบายใจด้วยทั้งคู่
เออ แล้วงานที่ไทยจะมี
หมายถึงว่าถ้าขัดใจปุ๊บมันจะหงุดหงิดขึ้นมาหรือยังไง
ก็เราก็ไม่อยากขัดใจ
เออ
คนเขา
เราเกรงใจเขาเกรงใจเขา
เกรงใจเกรงใจครับ
เออ
เออแต่ว่า
อ่ะแล้วถ้าในในส่วนของ part คนงานไทยอ่ะเรามีส่วนตัดสินใจหรือในส่วนไหนที่เป็นของเราที่เดินไปในงานปุ๊บรู้เลยว่าเนี่ยหมากคิด
จริงเหรอไม่
มีไหม
มีไหม
ไม่มี
อ่า
หรือว่าโยนให้พี่ก้องตัดส
เดี๋ยวพี่ๆไปดูแล้วกัน
อ่า
เพราะว่าเราก็เห็นภาพแล้ว
อ่า
อ่า มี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 
เตรียมถึงไหนแล้วคะงานที่ไทย
งานที่ไทย จริงๆเอ่อเราไม่ค่อยได้ทำอะไรมาก เพราะว่าเราเราบอกคอนเซ็ปต์ของที่เราอยากได้ไปหมดแล้ว ที่อ่าที่เราต้องการจริงๆ ทีมงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็เตรียมไว้หมดแล้ว
ซึ่งธีมคือ
ธีมคือน้องชอบอะไรน้องชอบดอกไม้
ธีมคอนเซ็ปต์
อืม
ผมชอบอะไรผมชอบต้นไม้
อ่า
เดี๋ยวไปดูกัน ไปจัดในป่านะ
เป็นงานลูกชายชาติเหรอเป็นงานลูกชายชาติเหรอ
เย็น
เอออะไรอย่างนั้นไปเป็นมันจะมีความเอ่อร่มรื่นแล้วก็ความความดอกไม้
อ่าบอกบอกได้บอกสถานที่ที่ไทยได้หรือยังคะ
อ่า บอกสถานที่ที่ไทยใกล้ๆเดี๋ยวค่อยบอกเอาเอาอิตาลีให้เรียบร้อยก่อนเนาะครับ ถ้าใครที่จะไปก็ระวังใครแพ้ดอกไม้ก็ระวังหน่อยเพราะว่าเยอะมาก
อ่างานอิตาลีอิตาลีเห็นว่าเพิ่มเพื่อนไปเพิ่มไปกี่คนตอนที่ไปไทย
เยอะมาก ตอนนี้ก็เพิ่มมาทีละคนสองคนสามคน เนี่ยครับ เออ เพราะว่าเพราะว่าพอพอพอเราได้มาเจอ เพื่อนๆที่เราแบบ ไม่ได้ลืมอะนะแต่ว่าเฮ้ยพอเราอยากชวนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเขาก็ตอบตกลงทันทีมันก็อ่ะก็ไปดิไปจอยกันใช่ใช่
ตอนนี้แบบล็อกคิวงานไปถึงไหนว่าจะทำงานถึงแค่นี้แล้วหลังจากนั้นเราจะลุยงานแต่งเต็มที่แล้ว
อ๋อ ไม่เลยทำงานได้ช่วงนี้
เพราะว่าเพราะว่า
ทำงานเพราะว่าชิลแล้วเราเคลียร์ไปหมดแล้วละครก็ถ่ายเสร็จแล้วละครของน้องก็จะ on ในเดือนหน้ามั้ง เออ แล้วก็ของผมก็เคลียร์ไปแล้วเสร็จหมดแล้ว เราก็รอดูงานของเรา
เออ
ผมว่าใช่ เพราะว่าอาหารเราก็ดูแล้วสถานที่เราก็ไปดูแล้ว นั่นแหละ เดี๋ยวไปเครียดอีกทีก่อนวันแต่ง
ต้องต้องรับพรีเซน
วันหนึ่ง
ต้องรับพรีเซนเตอร์กี่ตัวถึงจะได้เงินมา
โอ้ โหโอ้ยรับได้อีกเรื่อยๆรับอีกเรื่อยๆครับ ยังมีแรงทำงานอยู่ครับ
พี่ถามนิดนึงว่า
หลังแต่งเขาก็จะเห็นอาจจะเห็นหมากรับงานเยอะหน่อยเนาะ
เยอะหน่อยปั่นปั่น
เออ ปั่นงานนิดนึง
ปั่นกลับมานิดนึง
บ้านที่นครนายกขายได้ยัง
ยังเลยก็มีก็แต่คนถามมาเยอะมากครับ ถามมาเยอะมากแล้วก็รายละเอียดอะไรเงี้ยผมก็ให้คุยคุยกับทางทางพี่ผู้จัดการอะไรเงี้ย เออ ก็ก็ปล่อยก็ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็ชิวๆครับ
พี่ได้ถามว่าแบบเราจะมีแผนจดทะเบียนอะไรกันยังไงบ้าง
มีแผนการจดทะเบียน
เออ
เอาจริงๆตอนนี้ยังยังเรายังอยากจะใช้นามสกุลของตัวเองอยู่ ใช่ก็
ทั้งคู่เลย
ตอนใช่ทั้งคู่ก็ตอนนี้ก็ plan แค่ว่าอีกกี่ปีดีนะ เราจะรับสมาชิกใหม่เข้ามา เมื่อไหร่ดีนะ บ้านเราก็ยังไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่บ้านใกล้เสร็จแล้ว
อ่าแสดงว่าแต่งปุ๊บก็ยังขอใช้ชีวิตก่อนยังไม่คิดเรื่องมีน้องใดๆ
ขอใช้ชีวิตเราเราต้องมีทริปฮันนีมูนอีกหลายทริปหลายที่เลยครับผมใช่
อย่างเช่น
ขอใช้ชีวิตก่อน ที่เลือกไว้อะเหรอ
อะไร
โอ้เยอะนิวซีแลนด์ทะเลไทยก็มีจะไปอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ก็เล็งไว้ เยอะมาก เยอะ เยอะมากคือคือคืออีกนานอ่ะ
แฟนใครแฟนใคร แฟนใคร
แทนใครแทนเราเรา
อ๋อ
ชอบชอบเที่ยวชอบเที่ยว
อ่ะก็เราก็คือยังก็คือแต แต่งก่อนค่อยว่ากัน
ใช่ครับ <laughs> ไม่รีบไม่รีบ
ถาม
ทำเรื่องทำเรื่องเพื่อนเราก่อนเป็นยังไงบ้างที่เขาไม่เอาเอาเรื่องณเดชน์ญาญ่าก่อนเป็นไงบ้างเขาลงแต่ละรูปเรารู้สึกยังไงบ้าง
เรื่องเมื่อกี้ล่าสุด พูดที่
โอ
มีทั้งผลเออโอ้โห
้ ขนอะไร
หัวเนอะเขามีการแตะไปจับเจ้าคงเจ้าของเรา
โอ้เต็มที่มากก็เขาก็รักของเขานะเราเรา
คน
เออ
เราเห็นแล้วเราก็ชื่นใจชื่นใจแทนมากๆเลยเราก็แบบ
ของเขา
ตื่นเต้นแทนอืมตื่นเต้นแทนแล้วก็ลุ้นคู่นี้มาตั้งนานแล้วแล้วเราก็เราก็สนิทกับเขามากแล้วเราก็รู้สึกว่า มันก็เป็นอีก step หนึ่งของชีวิตจริงๆที่เราก้าวตรงข้ามมาขึ้นมาตรงนี้
ดูเหมือนเขาหวานเวอร์มากขึ้นไหม
หวานเวอร์เหรอ
หรือว่าเราหวานกว่าแต่ก่อน
เออหวานเออหวานหวานกว่าหวานกว่าหวานกว่าจริงๆเขาเขาคง happy มีความสุขมากครับตัวย่าทั้งตัวย่าทั้งตัวณเดชน์เองแล้วก็คนรอบข้างเขาก็ happy ทุกคน
มีมีบอกว่าเพลาๆหน่อยไหมบอก
โอ้ยเต็มที่ <laughs> เต็มที่เลย
support เลย
พี่เออเราอยู่ในยุคนี้แล้วจะผมมาปิดอะไรเราก็เออเออเราก็เอาเต็มที่เลย
อยากให้เขาแต่งก่อนเราเองนะเนี่ย
ฮะ
อยากให้เขาแต่งเลยได้ไหม
แต่งพร้อมกันเลยไหมเพื่อน
ได้หารเหรอ
งานเดียวกันเลยไหม
หาตัวแชร์เหรอ
เอ๊ คิดละคิดละคิดละ เออเออ
อาถามล่าสุดมันมีคนแชร์รูปเรากับณเดชน์เหมือนเป็นคู่จิ้น
อ๋อ
เออกันกันมาแบบดูมุ้งมิ้งอ่ะ
อ๋อเออน่ารักเอาก็ก็ก็วันนั้นไปทำงานด้วยกันมาครับก็เอ่อยังไม่ออกออกเร็วๆนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวรอชมแล้วกันก็เป็นทำงานเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรเขา นั่นแหละนั่นแหละขอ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 อุบไว้ก่อนเดี๋ยวเป็นความลับนั่นแหละครับก็ไปทำงานด้วยกันแล้วก็ไม่เราไม่ได้เจอกันในในสถานที่ทำงานมานานมากแล้วเอาจริง
อ่า
ก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เรียกว่า reunion กลับมา อยู่ด้วยกันสองคนในงานเดียวกันอ่าอะไรอย่างเงี้ย
แฟนๆก็หลุดแบบว่าคู่จิ้นน่ารักดีว่าที่เจ้าบ่าวสองคนอะไรอย่างงี้กัน
โอ้ <laughs> ขอบคุณมากก็ยังไงก็ฝากติดตามแล้วกันครับพวกเราก็จะเป็นอย่างนี้กันต่อไปเรื่อยๆไม่ใช่แค่ผมกับณเดชน์ก็ทั้งคิมเบอร์รี่ทั้งยาย่าทั้งมากกี้ทั้งพี่ป๊อกอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็เราก็คงอยู่ด้วยกันแบบนี้แหละเราก็คงรักกันไปแบบนี้ตลอด
แล้วฝั่งว่าที่เจ้าสาวเขาไม่แซวบ้างเหรอคะพอมันมีกระแสว่าจิ้นเราสองคนเงี้ยว่าที่เจ้าบ่าวไปจิ้นกันแล้วเจ้าสาวเขาว่าไงอ่ะ
หนังสักเรื่องมั้ล่ะนางบอกเออเออมีคนบอกว่าหนังสักเรื่องมั้ล่ะ
อ่า
บ่าวณเดชน์ ใครจะดูวะพี่
<laughs> ไม่แน่
แต่ถ้าถ้าติดต่อมาเราสามารถทำได้ไหม
เฮ้ยผมว่าทำง่ายเลยง่ายเลยรับเลยอะไรเงี้ย
จินตนาการภาพ love scene กับณเดชน์ออกไหม
เออ
ไปโกนก่อนนะ
ตอนอะไร
ไอแบร์ไปโกนขนหน้าอกขนหน้าอก
กลัวอะไร อ๋ออ๋อ
อ๋อ
ขนหน้าอกเดี๋ยวมันทิ่ม
โอเค
ล่าสุดไม่มีที่เห็นอะ ไปพิธีละครมาไม่เห็น
เออเออเออ
ก็โกนแล้วไง
เออ
แสดงว่า
ตอนเล่นละเล่น
แสดงว่าแบร์ก็ต้องเป็นพระเอกเราต้องเป็นนายเอก
อืม
เอ
ดูดูมือ
ไม่เพราะว่ามือมือเราออกมัน
อ
ปล่อยให้มันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์แล้วกันถ้ามันมีอ่ะ
เนี่ย
เออ
เออ
อ๋อแสดงว่าหลังแต่งงานอะไรก็เกิดขึ้นได้
ครับ อะไรเกิดขึ้นได้จริงๆรับงานรับงานทำงานทำงานเลย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่หมาก
ครับครับครับ ขอบคุณครับ